สวัสดีค่ะทุกคน onsezwie มาแล้ว เราอยู่กันในเกม Foundation นะคะ เป้าหมายของเราก็คือ ขยายอาณาจักรให้ยิ่งใหญ่ เอ๊ะ รู้สึกว่า เอ้ยเอ้ย มีใครเดินเข้ามาในเมืองของเราน่ะ โอ้ มีสมาชิกเข้ามาใหม่นะคะในเมือง เฮ้ย เมื่อกี้เห็นวิ่งตึ๊ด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 เข้ามาเลยอะ ฮ่าฮ่า โอเค สมาชิกใหม่ของเรายังไม่มีงานทำใช่ไหมคะ โอ้ ยังคงเป็นเมืองฮาเลมเหมือนเดิมนะเพื่อนๆ อ่า ชาวเมืองของเรานะคะ พอเราแบบว่าจัดโซนให้สร้างบ้านเรียบร้อยแล้วนี่เขาก็เริ่มจะมาสร้างบ้านกันแล้ว ตอนนี้มีบ้านสองหลังแล้วนะ เออ ยังไม่ ยังไม่มีงานทำกันสามคน โอเค หนึ่งคนนะคะ เราจะให้ไป ตัดไม้ เราจะดูทรัพยากรอะไรที่เรามีน้อยๆเนี่ย แล้วเราจะส่งเขาไปทำงานที่นั่น ที่ต่อไปผลไม้อาหารเรามีน้อย เพิ่มไปหนึ่งคน ไปอยู่ที่ไหนกันอีกดี ทำงานอะไรกันดี เออ เหลืออีกคนนึงสินะ เอ๊ะ เอ๊ะ คนนี้ใครน่ะ โอ้ ชายหนุ่มคนเดียวในเมืองของเรานะคะ อีกหนึ่งคนจะให้ไปช่วยตัดไม้ด้วยดีไหมเนี่ย ทำไมตอนนี้ไม้ในเมืองเรามีไม่พอเลยนะคะ บอกว่าวันนี้เราอยากจะมาสร้างปราสาทเจ้าเมืองสักหน่อย เราจองที่ไว้ละเมื่อวันก่อน เราจอง จอง จองอะไรเรา จองไว้ตรงโซนนู้น นี่ เออ เพื่อนๆ เรามาสร้างปราสาทกันต่อเลยก็แล้วกันนะคะ ปราสาทของเรา <laughs> มันจะต้องยิ่งใหญ่ แต่เดี๋ยวดิ มันมีที่นิดเดียวอ่ะ เอ้ย ทำไงดีล่ะ เอาเป็นว่าเราสร้างปราสาทชั่วคราวที่นี่กันก่อนก็แล้วกันนะคะ เดี๋ยวเราขยายพื้นที่ได้แล้วเดี๋ยวเราค่อยๆ ค่อยๆแบบขยับขยายปราสาทเราให้ยิ่งใหญ่กว่านี้ เออ เราอยู่แบบว่า เราอยู่ปราสาทรูหนูนี่ไปก่อน โซนนี้ไปก่อน นะ อยู่แบบที่เล็กๆ ที่ไปก่อน ชั่วคราว ชั่วคราว โอ้ เรา ขยาย ขยายนี่ได้ ขยายตึก ขยายบ้านได้ น่า มีแบบว่า ต่อพื้นที่ด้านหน้ามาด้วย เอ้ย สวยงาม มีหอคอยด้วยนะคะ ตรงนี้ดีไหม นี่เราอยากเอาหอคอยมาไว้ด้านหน้ามากกว่า ขยับได้หรือเปล่า เออ ขยับเลื่อนมาตรงนี้ เอาหอคอยมาไว้ด้านหน้า นี่ ปราสาทของเราเป็นไง ใช้ได้ไหม โอเคอยู่เนอะ แล้วก็ด้านหน้า แต่งตกแต่งให้สวยงามสักนิดนึง นี่เหรอ โอ้ ขยายได้เยอะเลยนะคะ เดี๋ยว ถ้าเราสร้างชิ้นหนึ่งเนี่ย ใช้ทรัพยากรเยอะอยู่ใช่ไหม <laughs> ค่อยๆ ค่อยๆขยับขยายดีกว่า โอเค ตอนแรกเราคิดว่าแบบเราจะสร้างให้ใหญ่ๆไปเลย แต่เดี๋ยวเราค่อยๆขยายเอาดีกว่า งอกงอก ค่อยๆงอกทีละนิด ก็ทางเข้าบ้านนะคะ อุ๊ย อันนี้ อันนี้มันเป็นไม้อ่ะ มันดูไม่เจ๋งอ่ะ เอา เอาประตูบ้านติดไว้ตรงนี้เลย ไม่ค่อยงาม ไม่ค่อยงาม แต่งอีกนิด แต่งอีกนิด แต่งอีกหน่อย โอ้ มันเอาไซส์แล้วอ่ะ เฮ้ย จริงๆ อันนี้ อันนี้แบบติดแล้วนึกถึงนี่เลยอะ สวนสนุก บ้านตรงนี้เหรอ บ้านตรงนี้งอกออกไป ข้างๆ อ่า ดีไหม โอเค ปราสาทหลังเล็กๆ น้อยๆ ของเราก่อนนะคะ สร้างกันเลย ใช้ไม้ สามสิบห้า แผ่น แล้วก็หินอีกเพียบ โอเค ชาวเมือง เราต้องขยันทำงานเพื่อปราสาทที่ยิ่งใหญ่ของเราสักนิดนึงนะคะ โอ้ บ้านสร้างเสร็จแล้วเหรอ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เกิดอะไรขึ้นนะคะ อ่า ชาวบ้านเรา อ๋อ เขามีบ้านเพิ่มมากขึ้น ระหว่างที่สร้างปราสาทเราก็มาทำภารกิจในเมืองนี้กันก่อนเลย ต่อเลยก็แล้วกันนะคะ ภารกิจของเราตอนนี้ก็คือ สร้าง warehouse warehouse โกดังเหรอ โกดังนี้เราจะต้อง สร้างมาเก็บพวกทรัพยากรใช่ไหมในเมือง แล้วอันนี้คืออะไร เป็นที่เก็บของอีกอย่างหนึ่งในเมืองเหรอ อ๋อ โอเค ป่ะ งั้นเริ่มสร้าง warehouse กันนะคะ เขาบอกว่าเราจะสร้าง warehouse ได้ก็คือตรงไหนอ่ะ อันนี้ใช่ป่ะ อ๋อ warehouse มันจะก็ ก็จะคล้ายๆกับ granary อันนี้มันจะคล้ายๆกัน โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะสร้างเขาไว้ใกล้ๆกันนะคะ ทำให้เราเก็บของ เก็บอาหาร เก็บทรัพยากรต่างๆได้ อืม รู้สึกว่า โอ้ กิ้งกิ้ง อ้าว ไม่มีประชากรเพิ่มมากขึ้น ศูนย์คน กิ้งกิ้งเรียกเราให้ดีใจ แล้วก็คิดว่ารถไอติมมา วิ่งไป ตามไม่ทัน มันไปปากซอยแล้ว โอ้ย โอ้ยแบบว่า แข่ง แข่ง แข่งรถซิ่งได้เลยอะ รถไอติมแถวบ้านนะคะ ไป เดี๋ยว เราไปสร้าง warehouse กันต่อ เขาบอกว่าจะต้องไปปลดล็อกก่อน ปลดล็อก warehouse เนี่ย ก็ที่ Labor Estate Panel นะคะ น่าจะอยู่ในพวกเมนูรวม Estate Panel คืออันนี้ แล้วก็ต้องมาปลดล็อกที่หัวข้อ Labor แรงงานตรงนี้เนาะ อ๋อ ถ้าเกิดแบบว่ามีคนเข้ามากันเยอะๆนะคะ เราก็จะสามารถปลดล็อกตรงส่วนนี้ได้ ก็จะมี warehouse เนาะ แล้วก็สร้างออฟฟิศอะไรสักอย่างเนี่ยได้ แล้วก็ถ้าเกิด โอ้ ขยายอาณาจักรไปเรื่อยๆ ก็จะปลดล็อกสิ่งก่อสร้างอย่างอื่นเพิ่มมากขึ้นได้ เอ้ย นี่ไงที่จับปลา กระท่อมตกปลานะคะ แล้วก็มีเวิร์กช็อปแบบว่า สร้างรูปปั้น โอ้ ล่าสัตว์ได้ด้วย เฮ้ย ทำอะไรได้หลายอย่างเลยอะ ต่อจากนี้เราก็จะต้องมา unlock ต่อนะคะ unlock เกี่ยวกับการซื้อขายเครื่องมือ โอ้ใช่ ตอนนี้เมืองของเรานะคะ มีเครื่องมือเหลือแค่สิบเท่านั้น แล้วก็ยังไม่มีสถานที่ก่อสร้างที่จะก่อสร้างได้เนาะ เพราะฉะนั้น โอเค ปราสาทของเราก็ยังสร้างไม่เสร็จนะคะ เรามาหาวิธีซื้อนี่กันเลยดีกว่า เครื่องมือกันต่อ เครื่องมือเราจะต้องมาที่หัวข้อนี้ Resort นี่มี tool เครื่องมือ แล้วเราจะซื้อขายได้ยังไงล่ะ อันนี้คือ เกี่ยวกับการเก็บเหรอ แล้วก็อันนี้ไม่ซื้อขาย อันนี้มีบาย อ่า นี่ไง กดบาย บาย ซื้อเพิ่มขึ้น แล้วก็ยังไงต่อ กำหนดปริมาณเหรอ เอาสักห้าก็แล้วกัน โอเค เรียบร้อย แต่ก่อนอื่นเลยเราต้องมีโกดังเก็บของก่อนหรือเปล่า เพราะเกี่ยวกับการค้านะคะ คิดว่าน่าจะต้องมีโกดัง นี่ไง warehouse ที่เราปลดล็อกมาใหม่ได้เมื่อกี้นี้นะคะ จะเอามาสร้างใกล้ๆกับนี่เลย โกดังอีกอันหนึ่งของเรา มุมนี้น่าจะเหมาะ ปึ้ง วาง โอ้ยใช้ไม้ แผ่นไม้สิบห้าเหรอ ก้อนหินสิบ มีของปะเนี่ย โอเคมี โอ้ตอนนี้เมืองของเรากำลังค่อยๆขยายนะคะ อุ๊ย รู้สึกว่ามีการต่อเติมบ้านตรงนี้ล่ะ โอ้ย มีในต่อเติมบ้านด้วยอ่ะ โอ้โห ทำไมเราก็กำหนดพื้นที่ให้เขากว้างๆนะ แต่ว่าเขาอยู่กันแบบน่ารักมากเลยอ่ะ อยู่ใกล้ๆกัน อบอุ่นเป็นหมู่บ้านอะไรอย่างนี้เนาะ อ่า เอ้ย เขาโครงเริ่มมาแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่นี่นี่ หอคอยเราเริ่มขึ้นแล้ว ตอนนี้เรามีประตูทางเข้า มีหอคอย ตัวบ้านก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ระหว่างนี้เราไปส่องคนตัดไม้ดีกว่า สาวสวยคนนี้ เหนื่อยไหมจ๊ะน้องสาว โอ้โห ล้มต้นไม้ยักษ์ๆได้อะ โดยที่แบบ โอ้โห นี่อีกหนึ่งสาวแกร่งนะคะ มาแล้วขยันกันจริงๆเลย โอ้ย ล้มไปแล้วอีกต้นหนึ่ง นี่แล้วก็หนึ่งหนุ่มของเรา เป็นช่างก่อสร้าง เดี๋ยวเราจะสร้างฮาเร็มกำลังสร้างอยู่ หอคอยขึ้นแล้ว เหลือชั้นสองของปราสาทนะคะ ฮิฮิ สาวๆในเมืองนี้เป็นของเราทั้งหมดแหละ คนนั้นน่ะไม่เกี่ยว <laughs> แวะมาดูคนเก็บเบอร์รี่กันสักนิดนึง เบอร์รี่นี่เราปลูกเพิ่มได้ไหมเนี่ย รู้สึกว่าดงเบอร์รี่เรานี่มันจะเล็กเล็กซะเหลือเกิน ไปส่องคนอื่นต่อ ไปส่องคนอื่นต่อ อีกหนึ่งสาวแกร่งของเรา โอ้ยคนนี้เขาไม่ใช่คนแก่นะ เขามีผ้าคลุมผมสีขาวต่างหาก ตอนแรกเราคิดว่า เป็นคนแก่ผมขาว ไม่ใช่ไม่ใช่ ค่าความสุขของประชากรของเราแบบช่วงนี้ขึ้นขึ้นลงลงมากเลยนะคะ comfort ลบสองเหรอ service ลบสิบแปด service นี้เราต้องทำอะไรให้เขาอะ โอ้ตอนนี้บ้านเมืองของเรานะคะ เราอนุญาตให้เขาอัปเกรดได้ อ้าว สบายสบาย คนเข้าเมืองนี่ก็อนุญาตนะ มากันได้เรื่อยๆ อุ้ยรู้สึกว่าความสุขจะเพิ่มมากขึ้นนะคะเพื่อนๆ นี่ แต่เรายังคิดไม่ออกว่าไอ้ service เนี่ยมันอยู่ตรงส่วนไหน โกดังก็ใกล้จะเรียบร้อยนะคะ ยังไม่มีคนมาใหม่นะ ถ้ามีคนมาใหม่เราจะให้ไปช่วยการก่อสร้างสักนิดนึง เออ รู้สึกว่าช่างก่อสร้างของเราเนี่ย เขาจะแบบว่าสร้างบ้านนู้นทีบ้านนี้ที <laughs> เมื่อกี้สร้างหอคอยอันนี้อยู่นู่น พี่เขาไปสร้างโกดังสร้างให้เสร็จเป็นอย่างๆได้ไหมครับพี่ เอ้ย จริงๆแล้วเรากำหนดได้ใช่ไหม นี่ กำหนดแบบว่าให้เขามาสร้างที่ปราสาทนี้ก่อน เอ้ย โอเค สร้างปราสาทของเราให้เสร็จก่อนเลย ตรงอื่นพี่อย่าเพิ่งไปสร้างสิ เราอยากให้ปราสาทของเราแบบสวยหรู อ่า มาละ มาขนก้อนหินไปสร้างนะคะ โอ้โห พี่เขาขนคนเดียวเลยเนาะ เอ้ย ก็น่าสงสารอยู่ เดี๋ยวเราจะให้ช่างไม้ของเราคนหนึ่งนะคะ ออกจากงานไป คนไหนดี คนนี้คนแรก คนตัดไม้ ให้มาช่วยงานก่อสร้างก็แล้วกัน เอ้ย จริงๆก็มีสองแล้วนะที่นี่ อ่ะๆ เพิ่มให้อีกคนนึง เดี๋ยวถ้าแบบว่าสร้างเสร็จแล้วค่อยให้กลับไปตัดไม้ โอ้ยใช้แรงงาน แรงงานทาสมากๆเลยเนี่ย โอ้ย เอ้ย มาแล้ว ขึ้นโครงชั้นสองแล้วค่ะ ปราสาทของเรา เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะรีบย้ายเข้าเลย แล้วก็ชวนสาวๆมาอยู่ด้วยนะ สาวๆบ้านใกล้ๆกันนี่นะคะ <laughs> เรารู้สึกว่ายูนิฟอร์มนี่ เอ้ย ชาวบ้านมาสอง เมื่อกี้เราเล็งยูนิฟอร์มของใครอยู่ที่รู้สึกว่าจะเป็นสีแตกต่างจากคนอื่นเลยอะ สีฟ้า เอ้ย มีชายหนุ่มเข้ามาในหมู่บ้านเพิ่มอีกหนึ่งคนเพื่อนๆ คนนี้ บาโท อันนั้นแหละ ชื่อของเขานะคะ โอเค เราจะให้เขามาทำก่อสร้างอย่างเดียวเลยก็แล้วกัน <laughs> ชายหนุ่มนักก่อสร้าง อ่ะ ชื่อบาบา บาบาแบ็กชีพ ไม่ใช่ โอเค มาก่อสร้าง อีกสองคน ตอนนี้ไม้เยอะให้ไปขุดหินหนึ่งคน โอ้โห คือเมือง เมืองเรากำลังขยายไง ก็จำเป็นจะต้องพึ่งแรงงานกันสักนิดนึงนะคะ อีกคนนึงให้ไป ให้ไปเก็บเบอร์รี่แล้วกัน เบอร์รี่ดีกว่า เพราะว่าคนเยอะนะคะ เดี๋ยวอาหารไม่พอ เออ นี่ไง สวยๆ นะ ตอนนี้มีคนงานก่อสร้างเยอะมากยิ่งขึ้นแล้ว การก่อสร้างของเราก็เป็นไปอย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้น นี่ ปราสาทท่านเจ้าเมือง ใกล้จะเสร็จแล้ว รอดูว่าจะสวยงามขนาดไหนนะคะ หลังคาล่ะ กำแพงด้านนี้ล่ะ โอ้ยโอ้ยจะพี่พี่ ผู้รับเหมาอย่าทิ้งงานแบบนี้ โอ้มาแล้วมาแล้ว เขาไปขนขนของอยู่นี่เอง โอ้ transporter ไม่ได้ขนของให้เราเหรอ อ๋อ เรายังทำไม่เสร็จใช่ไหมตอนนี้ หรือว่าช่างเขาต้องไปหาเองทั้งหมดเลยคะ ไม่เป็นไร ใกล้เสร็จละ บ้านเรา ตอนนี้ขนพวกของก่อสร้างเข้ามาหมดแล้ว โอเค เป็นรูปเป็นร่าง โครงหลังคาก็มาแล้วด้วย แล้วช่างเราไปไหนแล้วเนี่ย ตอกอยู่หลังบ้าน นี่ ช่างเป็นเมืองที่แสนสุขจริงๆนะคะ มองไปทางไหนก็ มีแต่คนขยัน สาวๆคนขยัน ชายหนุ่มตรงนั้นปล่อยไป อ้าว warehouse สร้างเสร็จแล้ว ไปดูสักหน่อย อ่า warehouse ที่สวยงามของเรา เราจะต้องหาคนมาทำงานที่นี่ก่อนเลย อันดับแรกนะคะ จากนี่ละกัน ที่ตัดไม้ตรงนี้ละ ขอคนนึงตอนนี้ไม้เมืองเรามีอยู่เยอะ ให้เขามาทำงานที่นี่ก่อนโกดัง คอยขนส่งของ แล้วก็มานี่ด้วย เก็บของ ในเกี่ยวกับพวกการก่อสร้างอะไรพวกนี้นิดนึง อุปกรณ์ไม้ แผ่นไม้ ก้อนหิน อ่า เออไปดูที่ปราสาทของเราสักนิดนึงดีกว่า ปราสาทของเราสร้างเสร็จแล้วสวยงาม ทำอะไรกับปราสาทของเราได้บ้างนะคะ ตอนนี้มี mission อยู่ เขาบอกว่าจะให้เรากำหนด Great Hall ว่าตรงไหนเป็นส่วนของ Great Hall แล้วเราตั้งตรงไหนล่ะคะเนี่ย Edit Building โอ้ สามารถมาตกแต่งปราสาทเพิ่มเติมได้ Edit Great Hall ก็คือมันจะเป็นหลังๆใช่ไหม เราต้องมากำหนดว่าตรงไหนคือ Great Hall แล้วก็ตรงไหนคือส่วนของเก็บของอย่างเงี้ยเหรอ เราเก็บของที่ไหนดี ตรงนี้แล้วกัน Wood Extension Nature อ่า ตอนนี้มีแค่สองหมวดหมู่อะ เก็บสมบัติด้วยละกันฝั่งโน้นนะ Promotion Available โอ้ ตอนนี้สามารถอัปเกรดเกี่ยวกับคนอะไรอย่างนี้ได้แล้วเหรอ โปรโมชั่นนี่คือเหมือนกับว่า ให้ ให้ตำแหน่งเขาหรืออะไรอย่างนี้ อัปเกรดคนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ เออ ให้ใครดีนะ อัปเกรดใครก่อนดี เวลาเราโปรโมทคนเนี่ย เราจะต้องเสียทองด้วย ทองนี้น่าจะเป็นเหมือนกับค่า ค่าอะไรสักอย่างของเมืองที่เราได้ขึ้นมา เรามาโปรโมทใครก่อนดี Builder อะ Builder ที่เป็นแบบเลเวลสามเนี่ยมีสองคน ชื่อ แอเวนกับ ไฮเดบรอดใช่ป่ะ เออ สองคนนี้น่าสนใจ เขาแบบว่าจะได้สร้างบ้านเร็วๆนะคะเพื่อนๆ ดีไหม มามาลองดู มีไหม ไม่มีสองคนนั้นน่ะ หรือว่าเราจะเอาแบบ Search by Happiness นะ ใครที่มีความสุขในเมืองนี้มากที่สุดเราจะโปรโมทคนนั้นก่อนเลย <laughs> เมืองแสนสุข โอเค เราจะโปรโมทให้กับคนที่มีความสุขที่สุดนะคะ คนนี้ล่ะ ไป โปรโมทไปเลย เขาคือใคร ตอนนี้คือเราโปรโมทได้ห้าคนน่ะ เรามีทองอยู่แปดสิบ เพราะฉะนั้น โปรโมทไปหมดเลยก็แล้วกัน เมืองของเราจะได้อัปเกรดด้วย จากที่ไปดูหมวดหมู่การอัปเกรดเมืองเมื่อกี้นะคะ อัปเกรดเมืองตรงไหนนะ ตรงนี้ใช่ไหม นี่นี่เขาบอกว่าถ้าเรามี ถ้าเรามีคนที่โปรโมทไปแล้วเนี่ย เชฟเนี่ย ถ้ามีเชฟสิบคนเนี่ย จะได้อัปเกรดเป็น Kingdom ตอนนี้เรายังเป็นเหมือนกับเมืองกสิกรรมอะไรอย่างนี้เลยอะ จะได้เป็นอาณาจักรนะคะ แบบว่าจะได้เมืองแบบขยายใหญ่มากยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้โปรโมทไปหมดแล้ว โอเค ปราสาทของเราก็เรียบร้อยแล้ว เมืองแสนสุขของเราก็กำลังจะขยายต่อไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราน่าจะได้สร้างสิ่งก่อสร้างกันเพิ่มมากขึ้น อ่า เพื่อนๆ ผลของการอัปเกรดเมื่อกี้นี้ โปรโมทผู้คนนะคะ เราก็ปลดล็อกสิ่งก่อสร้างได้อีกหลายอย่างเลย เดี๋ยวคราวหน้าเราจะได้มาขยายเมือง สร้างเมืองเพิ่มขึ้นอีกนะคะ ดูสิ มีสิ่งก่อสร้างเพิ่มมาอีกเยอะแยะเลย วันนี้ก็ขอลาเพื่อนๆกันไปก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนหน้าเราจะมาขยายเมืองให้ใหญ่มากขึ้นยิ่งขึ้นกว่านี้ไปอีกนะ วันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ เมืองแสนสุขของเราจะมาต่อกันในตอนหน้า วันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย อุ๊ย ดูสิ มีขยายบ้านเพิ่มมาขึ้นด้วย โอ้ย แจ๋วไปเลยอะ เฮ้ย เจอกันใหม่จ้า บ๊ายบาย